พี่น้อง
ทีนี้กินบีบีอยู่ต้นแม่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวช่วงไม่ได้กินเนื้ออันนี้เนื้อ
ผมยายอยากกินน้ำหรอกกัน
ต้มต้มต้มแซ่บมันจะฟรี พี่ต้มซุปเปอร์มันมีน้ำมะนาวอยู่นั่นนะ ข้างหลังอ่ะ
เอาลูกเหนือนี่ได้อย่างครับลูกถือไว้ก่อนลูกถือไว้ก่อนลูก
จากน้อยอยู่แล้ว โอ้ยทำทางหอนคือเดี๋ยวเนาะ อืมเป็นมันข่อยนั่น
มันฮ้อนจริงนี่บ่ได้ทำท่าเด้อ
เอ อ เออจะปวดทั่ว อาญาเลยโอ้ย
อย่างฮ้อน
สวัสดีครับ เขยลาวพากินพาเที่ยวนะครับมื้อนี้เขยลาวกะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับคือเขาหลังเลิกงานครับ กะมื้อนี้ก็มี อ่าสิเฮ็ด ปลานะครับมื้อนี้ก็เสียงดังแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อคึกคืน เด็กน้อยนะครับญาติอ่า น้องนี่แหละลูกน้องลูกสาวของน้องนะครับมาจากอ่า สารคามนะครับมาจากบ้านนอก ก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิย่างปลาสู่นะเพิ่นกินนะครับกับยายกับแม่เพิ่นนะครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเรื่อยๆนะครับนะ เดี๋ยวเฮาก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่พี่น้องเบิ่งละนะครับค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ตำบักหุ่งตำก่อนพี่น้อง ยำกินกับ ตำบักหุ่งตำกับกินตำบักหุ่งกับปิ้งปลานะครับ อาจจะเสียงดังแน่เลยนะครับพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยมาหมู่นี่ เด็กน้อยมา เรียนน้ำกัน
ปกติจะบอกไปมา
ไม่เอานะ
อ๋อหนูจะกินน้ำ น้ำ รักเรา เบนได้ไปไหน ไม่ไป
เบนเข้าห้อง
เข้าไปยัง
อ๋อ ชีวิตบ้านเฮาเออ
ถ้าบอกไม่ใช่
ยัง โอ้นี่ อันนี้ก็ของแท้นี่พี่น้องเบิ่งนี่ได้ล่ะเปิดจังไดเนาะบาดนี่ สมพัก นี่สมพักเอาสมพักของบัวไหมโอ้เสียงนั่นเด้ลูก สมพักของบัวมาจากบ้านมาจากสารคามนี่พี่น้อง
ป้าจะเอาเขาเรียนเลย ป้าไม่ถูกบอก
โอ้เสียงวุ่นวายครับเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยหลาย มื้อนี้ และชีวิตส้มแซ่บ้านนอกเขาพี่น้องเอ้ย
แต่ร้องยายมาแต่
เบิ่งพี่น้องความวุ่นวายครับ <laughs> นี่แหละคือเด็กน้อยครับนี่อันนี้ลูกสาวครับคนหลานสาวสองคน เออ ทางนี้จกยางอยู่นี่ฮะ ทางนี้จกยางลูกจกยางวายน้องอัญญาจ้าเร็ว จ้า โอ้ย สองสาวครับเรื่อง ตามน้ำจิ้มครับพี่น้องนี่ ใส่ถั่วตัดนะครับน้ำจิ้มปลาเมียงปลานี่พี่น้อง เออนะ แต่คัก
ลูกก็โอนอัวเอ้า
อีหลาก็โอนวัวบ่ลูกลูกสาวก็มาโอนวัวนี่เด้อนี่
น้ำปลามากพี่เนอะ ยายมุกขี้ปลา
น้ำจิ้ม ตั้งมีหมกขี้ปลานี่ ครับหมกขี้ปลาหมกหม้อขี้ปลาขี้ปลานิ่นน่ะ พี่น้อง นั่นนะ ใส่ ไปตูหอมๆเนาะ คักๆพี่น้องใส่ปลาแดก เนี่ยของคักนี่ จำ แซ่บคักในหมกขี้ปลาพี่น้อง ตั้งพุ่นก็กำลัง เป็ดปลาพี่น้องกำลังอบปลา เนี่ยเห็นไหมปลาใหญ่สองตัว นะครับ อืม หมกขี้ปลา พี่น้องหอมหอมหอม หมกขี้ปลานิ่นพี่น้อง งามมาพี่น้องปลาโอ้ย ปวดแล้วเดี๋ยวพริกก่อน เออโอ้ยเล็กคีบกันเลย อ่ะมือนี่แหละเนาะโอ้บ่ได้เล็กคีบน้อย โอ้
บ่ได้สิ
อืม
ทับพี่แม่ยังแต่ทับพี่แม่
โอ้ย
นิดหน่อย
คือมน
ติดติดอ่ะผมกดไงอ่ะ
ตั้งแต่มัน
เฮ้ยเอาออกยากอีหลีพี่น้องเอ้ย หัวแตกหมดเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อึบอึบโอ้ หมอน้อยคนเนาะตัวใหญ่ อึบโอ้ อ่ะ อ้าว รอบนึงก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ย พริกยากเก่งหน่อย
มาหาพี่ไหมกับพี่
ผมพักเก็บเราพี่น้อง
ซับห่างผู้ใด
เฮ้อ
มานั่งกับพี่ แบ่งแบ่งลูกอมให้พี่กินด้วย
รถมาเอาไหม
พี่เผ็ดอ่ะลูกอมให้พี่กินด้วย อัญญาหนูอัญญากินไหมลูกกินไหม
พริก ไป
แบ่งแบ่งไม่ได้ก่อน แบ่งแบ่งอันนี้ให้พี่
เอาทางเนี่ย
ซ่อนไปไหน
อ่ะ
ยัง
สมพักแล้ว
ต้มผักก็ได้ต้ม
สมพักยังนี่ดิต้ม
โอ้หมอคุณตะการ
โอ้
ไปแล้ว
อันนี้ ของแท้เนี่ย ยังบุบบุบอยู่เลยเอาพริกหน่วยพริกหน่วย
น้อยนี่น้อยนี่มาเอานั่นนั่นนั่นโอ้ เอาน้อยยาวๆไหม เจ้ากันละ
สมพักพี่น้อง สมพักหอมบัวห้อง เอาเลย เอา เบิ่งเด็กน้อยกินอันนี้พี่น้อง เด็กน้อยกินข้าวปุ้นเอาบอย กินดิลูก
มัมมัม
มัม บายกินข้าวปุ้นบ่
แซ่บ
บายอัญญา นุ่งอัญญาก็กินแซ่บบ่ลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม อัญญาอร่อยโอ้
ลอยพูดด้วย
กแต่ว่า
พูดด้วยลูกพูดด้วย
เอา กินดูบ้ามบ้ามบ้าม ว้าว บามบามโอ้ลูกสาวข่อยกินดีแต่ว่าพวกน่ะ เนี่ยลูกสาวเคยเล่าครับพี่น้อง อืมบามบามเลย
อ้าปากกว้างๆลูกเออ
ปล่อยถ้ามันบ่ถ้ามันบ่ถนัด
วด
ต้องใจหรอก
วด
ใจมือไปทาง
บอมันกินจะกัดเลย
ใจพ่อไหนคนละตัวแบบจ้างเนี่ย
อ๋อกินดู
กินลูกกินอ้าปาก
อยากกินนะลูกกินคือกินคือนวดไหนเห็นวะเห็นน้องกินบ่ลูก
พ่อจะมาแย่งเออ
บ้าไอ้ตัว
กินเร็วๆพ่อจะมาแย่ง
เทียอะไรหน่อยๆค่ะ
อ่าตำบักหุ่งแล้วพี่น้องตำบักหุ่งแล้ว จั่ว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 ละ ขาดบ่ได้เป็นตำบักหุ่งในบ้านเฮา จังได้กัน เช้าเที่ยงเที่ยงแรงแล้วเนาะตำบักหุ่งจั่ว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 เลย แซ่บแซ่บแซ่บ
กินเบิ้ง
เอาจาน
ยายเอาไว้ด้านเลยยาย ต้องรีบ
เอาว่าพอดีเดี๋ยวก็ตืม
อีกวะลูก อีกวะ ไอปิดประตูห้องแล้วเร็วเร็ว
โอ้น้ำจิ้มเมียงปลาพี่น้องอืมอะไรนะ สองถ้วยแซ่บ
ถ้าลูกเจ็บคนอื่นก็เจ็บเป็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าทำ
น้ำจิ้มเมียงปลา อ่ะปลา
ครับถือไว้ก่อนลูกถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ปลาสุกแล้วพี่น้องนี่
ซุกแล้วบอกครับ
โอ้ยนี่เอา
มันฮ้อนบอกครับ
วอจากน้อยอยู่แล้ว
ครับลูกถือไว้ก่อนลูกถือไว้ก่อนลูก
จากน้อยอยู่แล้ว โอ้ยทำทางวันคือเดี๋ยวเนาะ
ไป
อืมแต่มันข่อยนั่น
มันฮ้อนจริงนี่บ่ได้ทำท่าเด้อ
เอ อ เออจะปวดทั่ว อาญาเลยเว้ย
อย่างฮ้อนเอาปรุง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 
อ่ะไป
เอาที่เดิมมา
ทำท่าคือได้ถอ ทำท่าคือดิทำท่าฮ้อน นั่นนั่นแตกบึดแตกบึด
เบิร์ดนี่แหละเวลากินมันจะได้ไม่ยากเนี่ย เพราะว่าเราถอนขนมันออกแล้ว หัวออกมาก่อน โอ้ยพี่เชามันร้อนจริงเลย
อึ๊บโอ้แจกไอ้เนี่ยปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประกอบหัวก่อน
จัดไม่ได้บ่
เออประกอบหัวก่อน
เอาเอาเอา
ประกอบประกอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคีบยังไม่มา
มีคีบความบ่เด้อนี่
ของเท่บัดนี้นี่ โอเคเก็ตเก็ต
ไปทอดมันอะไร อ่ะ กินแล้วพี่น้องแล้วแล้วนี่ ตำหุ้งครับ
โชว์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 ไดโนเสาร์อุ้ยไดโนเสาร์
มามามากินน้ำกันมา ได้เวลากินแล้ว
ไว้กินน้ำดอก
อัน
จานใบบ่
โอเคจ้าจ้าจ้าเป้ามาเป้ามา
นอนวันเช้าเหรอ
น้ำคือไรใช่ปะ
น้ำตัวแซ่บมันนะ
อันนี้กันยังไง
ฮะ
กินยัง
ต้ม โค้ง
ซุปเปอร์ป่ะ ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์พี่น้องซุปเปอร์ตีนไก่กันไหม
ให้หนูหน่อยได้ไหม ถ้วยใส่ต้มเนื้อกับ
ต้มโค้งซุปเปอร์
พี่ส้มมานี่
ต้องสามแยก
ต้มสามแยกบ่
อ๋อมีสองถ้วยบอก
จะแห้ง ย่างแห้ง
มันแห้งไปเลยมันมันรีดมันออกมันก็เลยเป็นสั้นแต่กะอบมา มันก็แห้งไปแหละ
แห้ง
ทางปุ่นก็กินนะครับ
เดี๋ยวตรงนี้ให้
พันปลา
ถอยถอย
อันนี้ก็ไปท่านี้ได้เลย นี่ครับนี่ อันนี้
เขาจะยืดเด้อ
ไปอัน นี่
เออนั่งไหนก็ได้ดอกบ่ยากดอก
ทางปุ่นก็กินแล้วครับพี่น้อง ทางพี่กำลังแบ่งอยู่เฮีย
เดี๋ยวอาจารย์เอา
เปิดตีนไก่ อ่ะมากินมากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
ปาก ปากปากปาก
อย่างนี้
มีปลาพี่น้องเมียงปลา กินเลย
ยืดมีอย่างมาทั้ง
นี่หรอกยาง
บัว ยาง
เอายางนี่นะเอามัดด้วยกันเอา
เดี๋ยวก็ถือไว้แค่ละที่เป็นยังเดี๋ยวนี้ นี่ล็อกแขนหมดเลย
มันปุ๊ด มันนักนักอะ
ครับนะต่อ เลย
พี่น้อง
มีน้ำ
ทีนี้กินนี่ไปอยู่กับแม่เนี่ยพี่เสียวช่วงไม่ได้กินอันนี้เนื้อ
ยายอยากกินน้ำหรอกกัน
ต้มต้มต้มแซ่บมันจะพี่ พี่ต้มซุปเปอร์มันมีน้ำมะนาวอยู่นั่นนะ ข้างหลังอ่ะ
เอาลุงเหนือนี่ได้ยัง ได้ไหม
ได้แล้ว
จ้ะ
บ่ได้ยัง
มากินน้ำกันพี่น้อง
ฮะยังไม่หยุด
เอา
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยว่าจะกินข้าวจังหน่อย
เสียจังหวะหมดเลยเนาะลุงเหนือ
หาทางนี้อยู่แน่โน่
แซ่บ
แซ่บบ่ อืมครับ
จะเปิด
อะไรคอย
อืมคักกันเนาะอ้วนอ้วน
อ่าขอบคุณครับลุงเหนือ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีแก้ด้วย
เอายังแกะโอ้นี่วะยังน้ำยังน้ำขาวๆเนาะ
น้ำขาว
เออ โอ้ตรงนี้เนี่ยจักหน่อย ก็แซ่บอ่า
แซ่บเบอร์บัดทีนี้ อืมขอบคุณครับ
ครับผม
เหรียญหนังไปเหรียญหนังไป
เขาหลัก
กินน้ำไป
อ่ามาไก่ย่างไอ้ไป มาพี่มาพี่
อะไรอะไรกินน้ำ
ไป ไป
มานี่มานี่มานี่
จ้า ข้าวไป ก้อยกินน้ำเลยนะ
มาพี่มาพี่
อาทิตย์เมื่อไรบ่อาทิตย์
เดี๋ยวพี่กินแล้วนะ
จะอยู่ยังกันนักกำหน่อย
พันปลาพี่น้อง
เนี่ย
พันปลานิ่นแหละ เมียงปลา
บอกไม่ตรงปก
เอาบอมวงมาใส่น้ำหน่อย
ตอนกินเนี่ยนั่นยังว่ากัน
แก้วแก้วแก้วเป็นแก้ว
เออโอ้จะแตกมันขอ
อ๋อตีหัวกันอีกเกี่ยวคอมันด้วยนะ
อืมพี่น้อง
เกี่ยวเช้าอยู่นี่
ปลา
อันยาอันยาหมดหรือยังเอามาเอามาเอาใหม่ลูก
อ่ายังไม่เข้าแล้ว
จะกินปลาจะได้โตไวๆเนาะ
อ้ำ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 อันยาอ้ำ
เอามามาเลยอ่ะปากมาแต่ไกลๆเลยเอา
อันยามามามา
นี่นี่
นะ
หนึ่งสองสาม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 
เฮ้ย
น้องปล่อยไม่ทันเลย
ไปกินไปกินกับนึงน่ะ
เออนั่นแหละอยาก
เนี่ยครอบครัวใหญ่พี่น้องวุ่นวายในจักหน่อยเด้อ
เดี๋ยวจีให้น้องกันได้เหมือนอย่ารัก
มันบ่แข็งคือปล่อย
ขึ้นน่ะ
ตัวมันใหญ่แต่มันอ่อน
หลังมือกันไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยัง
หลักหลักแขนกันไปแล้ว
หนังนะ
กาดขาว
ไปนอนเลยนอนเลยไปนอน
พุ่นครับ
นอน
จิ้มได้
ไม่นอนไม่นอน no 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 สกปรก
พี่น้อง
พ่อใหญ่ไผ่สอนหลานแต่ละอย่าง
โอ้ยหมกหนุ่มเขาก็อยากให้ร้านเขานอนหรอเนาะ
โอ้ พ่อใหญ่
เอานอนแพ้แล้วกันนี่
เออ
กินยิ้มแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ เมดแล้วปลาก็เมดเป็นโตแล้วพี่น้อง
เอ้าสองคนเลย
เนาะ
บัว
เอา
นะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บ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 ครับเอา เออเออก็เขยเล่า ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณหลายๆที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ